เปิดโชว์สุดจึ้งรอบชุดประจำชาติ Miss Grand International 2022 ไม่มงจะงงมากสำหรับสาวงามตัวท็อปขวัญใจแฟนๆ อย่างอิงฟ้าวราหะ ที่วาดลวดลายสุดจึ้งในการแสดงโชว์รอบชุดประจำชาติบนเวที Miss Grand International 2022 โดยอิงฟ้ามาในชุดหนุมานไทยบ็อกซิ่ง เรียกว่าเพอร์เฟกต์จัดเต็ม สมกับที่เป็นตัวเต็งบนเวทีนี้สำหรับชุดมวยหนุมานหรือหนุมานไทยบ็อกซิ่ง ได้รับแรงบันดาลใจจากมวยลพบุรี เป็นศาสตร์และศิลป์ในการต่อสู้ที่มีมนต์ขลังและเปี่ยมไปด้วยเสน่ห์ด้วยท่วงท่าลีลาอันสง่างาม แต่แฝงด้วยความดุดัน ความฉลาด และทรงพลัง ผู้ออกแบบจึงได้เลือกถ่ายทอดชุดประจำชาติไทยผ่านนาฏมวยไทยโดยมีโขนเป็นสื่อกลาง โดยการเผยแพร่การบูรณาการผสมผสานของศาสตร์และศิลป์ของวัฒนธรรมไทย จากอดีตสู่ปัจจุบัน พร้อมทั้งหยิบยกหนุมานตัวละครที่มีความเกี่ยวโยงกับท่ามวยลพบุรีมาเป็นกลยุทธ์ในการนำเสนอชุดประจำชาติอย่างสร้างสรรค์ต่อสายตาชาวโลก